น้องเพชรเพชรพลอยครับ มาเลยจ้ะ จ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนลูก ดีจ้า
สวัสดีจ้าหันหน้าไปทางพ่อตัวมาหันมาทางพี่ ไม่มีคุณยายไม่เห็นเลยน่ะ
สวัสดีครับทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับตอนนี้มาที่ขอนแก่นครับ
เอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน น้องเอ้ยนั่นเห็นไหมน้องเพชรสวัสดี
เอาพี่นี่สวัสดีค่ะก่อน
กิลิลินสวัสดีค่ะเอาเอาน้อง
เอาน้องเพชรสวัสดีค่ะก่อน
น้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรเขาสวัสดีหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเขาจะงงว่าสวัสดีอะไรหลายครั้งจัง น้องพลอย พลอย พลอยมานี่ พลอยสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนหนูสวัสดีก่อน เออมานี่มานี่ มาหาพ่อเร็ว ไปละ สวัสดีครับทุกคน ยังเป็นหวัดอยู่นะฮะแต่ว่าบอกไข่แบบอาการไข้ไม่มีแต่ว่าเป็นเสียงเหมือนไซนัส
ระวัง มดนะลูกนะ
อืม <laughs> ห้ามเปิดประตูออกไปข้างนอกเลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะ เมื่อไหร่ หยอกกัน ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย อุ้ย อุ้ย คนช่วย ช่วยไหม เอา <laughs> คือคำล่ำเนาะ กีฬาคือคำล่ำ ป่ะนะสาวพ่อยเพิ่นพ่อใจอย่างบุ พ่อใจอย่างกระปึ้มแค่แม่ม แค่แม่ม แค่แม่มกับตึบงึบ อะไร
ขึ้นไปเลยลูกไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย บอกจิ๊บ เอาก็ว่าไปขึ้นทั้งนั้นมันจะถึงต่อ ขึ้นบันไดไหมล่ะแต่ตะลูดลงไป
ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับผม แชร์ไปคนละ
ขึ้นบันได
สองสามแชร์นะครับแชร์เข้าบ้านดีๆด้วยนะครับ
ขึ้นบันไดมาน้องพลอยลงไปค่ะ ค่ะน้องพลอยลงไป
ไป
มาเลย พลอยลงมาเนี่ยเอามาสองขางขาสองขาง อึ๊บ อึ๊บ อ่ะถอยถอยโอเคเอาพี่นิรินจับนะ หนูเดินอ้อมไปตรงนู้นลูก เพชร เดินไปข้างหลังเดินไปข้างหลัง
อึบอึบ อึบหัวสักสะบอหัวสักสะนอ